เฮ้ยถีบมันดิเฮีย
เอานะ
กูถีบไม่ได้
ทำไมจะถีบไม่ได้กาย
ต่อยต่อย อู้ได้อะไรผมได้เอาไปแล้วบ๊ายบายเฮ้ยเฮีย
ถ้ามึงไป craft ไอ้ axe มาเพื่อน
เฮ้ยเฮียเฮียไม่
เฮ้ย
ทำไมเวจะโอ้
ไหว
ไอ้กด C แล้วมันทำอะไรได้วะ
ทำไม
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
กายกายเลือกกูเหลือ160ไอ้สัตว์ Help yourself
เลือดกูเหลือ 161
<chuckles>
เฮ้ย
ไหนมาผมถีบให้ทีนึงผมอุ้ยถีบไม่ได้ถีบไม่ได้ cooldown อยู่
เอ้า เฮ้ย เอ้าล่วง
อุ้ยเรียบร้อย
เอาล่วงคู่
เรียบร้อย
เฮ้ยกูคานได้วะ
ตรงมี
no
โอ้ spank me baby โอ้ spank ผมโอ้ย
เรียบร้อย
spank too hard
พวกคุณสองคนนะครับ
ตายเลยเหรอ
มาช่วยกูหน่อยกูอยู่ล่างกูอยู่ข้างล่าง ออมช่วยกูหน่อย
เดี๋ยวใครคานมาวะ
มึง
อ่ะพี่
ไม่เห็นมี
ถึงบ้านมึงคานถึงบ้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
กูตายหน้าบ้าน
โอ้ โอเคงั้นเดี๋ยวกูไปหากูชุบเองกูชุบเอง
มันไม่เห็นมี branch เลย
พอไปหาของเลย
อ่ะ ไม่ชุบเสร็จแล้ว
cutscene 2 ชั่วโมงอะ
เฮ้ยมึงกูว่า
ว่าเซฟ
เหมือนดูหนัง
เป็นความคิดที่ดีนะเว้ยถ้าเกิด
ดูหนังแล้วคือบังคับ no skip อะ skip ไม่ได้
เจ้าของ Steam แม่งงงแบบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูว่าโดน raid โดนแบนโดนเกมโดนแบนแน่นอน
โอ้ย9 กิกา
เหี้ยอะไรวะเนี่ยมีเป็น season ด้วยเหรอ
เออมันมี season pass เลยความเหี้ย
What มาเตอร์เฮลนะ
ใช่
ไม่ก็เพราะมัน roguelike ไง
ทำไมเมาส์ sensitivity มันแปลกๆวะ
คือมันเหมือนมันหน่วงปะ
เออมันหน่วงๆอ่ะ
โอ้
เออเมาส์กูหน่วงเหมือน V-Sync มัน
ยหมายถึงท้องกูเนี่ยเฮียหน่วงสันตอนเนี้ย
หน่วงเลยปวดขี้เลยมึงเป็นกันบอกว่าเวลาดูคนโดดร่มจากสูงๆจู่ๆมันจะแบบ
เสียวเหรอ
ไม่
วืดวืดในท้องอ่ะใช่
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
อ๋อเป็น
ไม่เป็นนะ
จะรู้สึกมากกว่าเดิมใน VR
แต่ถ้าเหมือนเวลาขับรถอ่ะเวลาขับรถแล้วขึ้นเนินแรงๆอ่ะกล้าเคยเป็นปะกูเคยเป็นนะ
เออ เวลาลงไงก็เหมือนเล่น roller coaster
หมายถึงดูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่เป็นวะ
แต่เนี่ยกูเป็นอ่ะแล้วพอดูวิดีโอแบบอะไรที่มันสูงๆอะหรือว่ากูกลัวความสูงก็
เป็น
กูว่า
ลึกๆก็ไม่รู้นะ
ว่ามึงน่าจะกลัวความสูงแต่ถ้า
คือไม่แต่กูไม่กลัวความสูงที่กูเวลาแบบมองลงไปจากไอ้นี่นะห้างนะเพราะมันมีที่กั้นแต่ถ้าขึ้นบันไดไอ้เนี่ยขึ้นบันไดแบบ
แต่
เขาเรียกบันไดลิงอ่ะ
อ่า
อันนั้นน่ากลัวเพราะมันไม่มีอะไรกัน
เออ
อ๋อ
แล้วก็มีสั่ง
แปลว่ากลัว
ไปได้
อุ้ยโอ้โหเกมดังแป๊บหนึ่งนะครับมังนะ
ครับผม <laughs> ใช้เกมดังเกมดังสัตว์เลยครับผมก็ดีไม่ทัน
ใช่เหรอกูไม่เห็น
ผมจะถามว่า
จริง
คุณดูพวกแบบไอ้พวก first person roller coaster ได้ป่าวะ
ดูได้ดูได้ดูได้
ได้ ไม่รู้สึก
อ๋อ
ดูแล้ว
ต้องเล่น VR ครับมิ
คือ เคยแล้วการที่เล่นในของมึงอ่ะที่มันเป็น roller coaster อ่ะ
รู้เรื่องอะ เสียวใช่ไหม
จะอ้วกไม่เสียวจะอ้วก
โอ้โห
มัน motion sick
mouse sensitivity mouse sensitivity อยู่ไหน
หาไม่เจอเหมือนกันกายบอกกูด้วย
โอ้ยช้าเฮี้ยๆเลยหลานหน้า เฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่เฮ้ยมันก็ทำเยอะขึ้นเยอะทำไมเป็นผู้หญิงอ่ะ
ไม่หมายถึงเปรียบเทียบอะตอนนี้เหมือนกูเล่น New World Downgrade อะ
Shift
โอ้ยกระถีบได้ด้วยไอ้เหี้ย
Magically I am the man
กาย สรุปแล้วมึงเจอไอ้ที่เมามันหน่วงยังวะ
ไม่มีครับ <laughs> กูชินแล้วเนี่ย
ไม่มีใช่ไหม
กูชินแล้ว
กูว่าชินละ
กูเช็ค
อืมกูก็เห็นแล้ว
พวกมึงชิงกันเร็วเร็วไหน
<laughs> เดี๋ยวมึงก็เจ็บแล้วชินไปเองเพื่อน
ไปวันนี้
ว่าผมเป็นผู้หญิงอ่ะ
มึงกด shift ครับกด shift you can change yourself just by one click ผมอยากเป็นเคตุส เคโตส อันไหนหน้าเคโตสสุดวะ มี voice line ด้วย มีเลือก portrait ด้วยอ่ะนั่นนี
ไปแล้วกู tutorial แล้วจะได้
่
refund ทัน
<laughs>
โอ้โหแล้ว tutorial 2 ชั่วโมงไอ้สัส
My friend ไม่มีเพชรด้วย
โอ้ยเฮียจังชิบหายกู skip เลยขอโทษ
Starting tutorial โอ้ยเฮีย <laughs> ดังสัตว์จริง
tutorial มันดังมากแล้วตกใจกูก็เลยกดไปเลยแบบทันที
โอ้นี่อะไรเนี่ย โอ้ย gathering band and friend nearby
ไม่ชอบเมาส์แบบนี้อ่ะอยากเปลี่ยนมากเลยอ่ะรำคาญสัตว์อ่ะ
Carve a pig at the tingle Space bar T T C เอ้ากูไม่ต้องใช้ pickaxe ก็ได้หรอกูเตะก็จบแล้วใช่ไหมเนี่ย200 soul แล้ว soul หาจากไหนอะ
ก็
กดได้เลย
โต
เดี๋ยวมัน
กดได้เลย
ทำทุกอย่างได้หมดเลยเว้ยกาย
อ๋อ
อะไรได้หมดเลย
ออกจากเกมก็ได้โซเหมือนกันไง
อ่ะไม่
อ๋อ
รีฟันก็ได้โซไอ้เหี้ย
ได้โซ
นี่เวลากูพูดกูได้โซไหม
ได้ครับ
ฮัลโหล
ได้ progress เหรอ
ได้ progress แบบมี
อ๋อ
XP มีอะไรเงี้ย
โอ้ยกูไม่ชอบที่แบบมันต้องกดหยิบของเองโอ้ย โอ้ย
โอ้พี่
มันมีคนช่วยอยู่ไหมอ่ะไม่มีเลย
วู้
NPC อยู่ไหนวะ The Joten close your face defeat
ไอ้นี่มันไว้ทำ
นี่ไง
Joten
อะไรนะลืมแล้วว่าไอ้ Golden Horn อ่ะ
เออ นี่ไง มันเป็น
Golden Altar Crafting Station
currency พิเศษเพื่อนเราไปดูใน shop เลย
โอ้
อ๋อ
โหไอ้เหี้ยโอ้ยเคโตส here we go เรียบร้อย Return to Pala Reward A Viking is bonded โบจอน
กล้าชวนกายมาเร็ว
ไม่รู้แล้วโจนกำลังจอยกำลังจอย
อ๋อเข้ามาแล้วนี่จีเลยนะ
yes
เฮ้ยแล้วโหเดี๋ยวก่อนทำไมนายมีหมวกนายมีหัว
เอากายไม่เล่น mage แล้วเหรอ
ก็มันก็กูได้เหรียญมา100แล้วกูไปซื้อใน shop อะ
เฮ้ยแป๊บนึงขอ
กูกดได้
เวลาแป๊บโอ้ไอ้เหี้ยแม่ง วิโอ้โหหน้ากากดีมากไปกูต้อง
100 พอดีเลย
ได้ของดี
จะไปเลยเหรอเลย
แล้วคือแบบพวกมึงแบบ3ตัวแบบ <laughs> Naked and Afraid ทุกตัว แต่แม่งทำเป็น micro transaction
จริงๆนะคือว่าทุกเกมมัน implement ไอ้นี่ได้อยู่แล้วอะทุกเกมเลยอะ
ไม่ต้องการ
ไอ้ pass อะ Battle Pass อะ
จริง Battle Pass คือตัวทำทุกเลยจริง
ทุกเกมจริงๆ จริงตัวทำเงินเลยอะต่อให้แบบไม่ต้องมี แบบแลกอะที่แม่งต้องเติมแล้วคืออัพแออัพของ
เย้กิ่วได้
เหี้ยแค่ Battle Pass อย่างเดียวอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กูชอบการถีบมากเลยสัส
ก็คือ
จริง
โคตรเดือดอะ
อีกแบบนี้
สะใจเหี้ย
จะมาแป๊บนะจ๊ะ
โอ้เสียง
จ้ะ
ทำมาเล่นด้วย
เสียงไม่ไหวละ
กินข้าวมาครับ
เอากิ่งเข่ากองนาอากงนะ
What the fuck
อ๋อมันบิวได้นี่หว่านี่ไงเราบิวประตูได้
มี quest board my friend there's a quest board
แล้ว map ดูยากสัตว์
บิวกูเลย
ใช่ มันอยู่ข้างบน
เกมอะไรวะเนี่ย
ขอร้อง
ไอ้ Type of Midgard
เยอะตัวมีกัน
แล้วมันไกลอะมันเล็กอะ
กดมาเลยไม่ได้10คน
อะไรมิดการ์ดนะ
Type of Midgard นี่อยู่ใน
อะไร
Top Seller Steam
tribal ใช่ดูได้ครับที่พี่เอกเล่นนะฮะ
อะไรอะ
Golden Altar ไว้ทำพีอะไร
โอ้ทีมมี cooldown ด้วยเหี้ย
เดี๋ยว ค่อยมาเล่นเล่นได้กี่คนนะห้าคนปะ
อืมอืม 10 คน
10 10
10เลยเหรอ
ใช่ครับ มันทำไมของมันไม่ค่อยมีให้ gather หรือวะกูคิดเอง
มันต้องวิ่งเลยไกลมันไกลอะ
เออ
สายวิ่งเฮี้ยๆ4x100ครับพุ่ง
นิดนึง
เฮ้ยถีบมันดีเฮี้ยกูฉีบไม่ได้
เอานะ ทำไมจะถีบไม่ได้กาย
ต่อยต่อย อู้ได้อะไรผมได้เอาไปแล้วบ๊ายบาย อ๋อกล้าคือมึงต้องต่อยก่อนอ่ะมันถึงจะเหมือนใช้
โอ้มึง
ability ได้ทีหลัง
โอ้กูจะตายกูจะตาย ฮิวไงวะ
ว่า resource เก็บง่ายขึ้นถ้ามึงไป
โอ้ยเฮีย
craft ไอ้ axe มาเพื่อน
เฮ้ยเฮียเฮียไม่ไหว
เฮ้ย ไอ้กด C แล้วมันทำอะไรได้วะ
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
กายกายเลือกกูเหลือ160ไอ้สัตว์ Help yourself
เลือดกูเหลือ 161เฮ้ย
ไหนมาผมถีบให้ทีนึงผมอุ้ยถีบไม่ได้ถีบไม่ได้ cooldown อยู่
มึง เอ้า เฮ้ย เอ้าล่วง
อุ้ยเรียบร้อย
เอาล่วงคู่
เรียบร้อย
เฮ้ยกูคานได้วะ
Help me
no
โอ้ spank me baby โอ้ spank ผมโอ้
เรียบร้อย
spank too hard
พวกคุณสองคนนะครับ
ตายเลยเหรอ
มาช่วยกูหน่อยกูอยู่ล่างกูอยู่ข้างล่าง
กูแตก
ออมช่วยกูหน่อย
เดี๋ยวใครคานมาวะ
มึง
อ่ะพี่
ไม่เห็นมี
ถึงบ้านมึงคานถึงบ้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
กูตายหน้าบ้าน
โอ้ โอเคงั้นเดี๋ยวกูไปหากูชุบเองกูชุบเอง
มันไม่เห็นมี branch เลย
พอไปหาของเลย
อ่ะ ไม่ชุบเสร็จแล้ว
น่ะที่พื้นเลยเว้ยมึงวิ่งเอาอันเล็กๆอ่ะพวกที่มึงเก็บว่ะเก็บได้เลยอ่ะ
แอบเลย
กับ
แก๊ปเลยแก๊ปเลยสั่งแก๊ปเอาไว้เฮีย
กับ
นี่ต้นเบอร์รี่ปะเนี่ย
อยากได้ปริ้น
โอ้แต่เกมแม่งเร็วมากอะจริงๆที่แบบตัดต้นไม้ทีเดียวพังเนี่ย
กูชอบมากแล้วไม่ต้องเก็บด้วยนะ
ไม่เขาแข็งแรง
เออ
ไปเลย
จริง
เขาแข็งแรงไง
ตัด ตัดแล้วไปเลย
แต่ของ drop มันต้องเก็บอะไอ้เหี้ย ใช้ได้ใช้ได้มันทำดีกว่าเดิมเยอะเลย
อืมอืม
map มัน procedurally generated หรือเปล่า
อืมอืม
อืม
ใช่ใช่ใช่
กูจะกลางคืนแล้วจะกลางคืนแล้ว
โอ้มึงต้อง def อะมึงต้องรีบทำอาวุธเดี๋ยวนี้เลย มึงต้องตีให้โดนก่อนไปมาแล้ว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 
ไม่เป็นไรกูยัง
เออ
มาแล้วกูขวากูขวาขวาบนกูขวาบน
มี Spartan Kick อยู่
กู ผมซ้ายบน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 
เอ้าเฮียแม่งไม่สนกูเลย แล้วกูจะขึ้นไปยังไงวะน่ะ
ใช่มันหาทางขึ้นไม่ได้กายมันต้องขาบอ่ะ
เอ้า ไม่วะมัน <laughs> กูแบบ <laughs> หินมันอยู่ข้างบนแต่กูตีจากข้างบนนะตีจากข้างล่างได้
มึงม้วนเหรอ <laughs>
What the fuck logic เยี่ย
ตัดหินแล้วตัดไม้ให้หมดแล้วกันแม่ง
โอ้ too bad ว่ะ brother I cannot go back
เอาไอ้เหี้ยตกน้ำตาย
ชุบได้ปะ อ๋อมันไม่ต้องชุบเนี่ยกายมันไปเลย
มันไปเลยครับ
อ๋อ
ซื้อไม่ได้วะ
อ๋อมึงห้ามกิ้งห้ามกิ้งลงน้ำนี่รู้สึก
ใช่ ไอ้ที่กูตายเมื่อกี้ไหนวะฟาก
ข้างบนนี้เองนิดเดียวนิดเดียว
มันซื้อไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวของชิปเป่ง
ทำไมนะพี่
สีแดง
ให้กู fortify ได้
8 นาที8 นาที
เฮ้ยแล้วสีแดงคืออะไรมันสีแดงมันไม่ใช่บอสนี่สีเหลืองคือบอส สีแดงคือเคียอะไรวะ
กำลังโหลดอยู่รอก่อน
โอ้ ได้ของคืนแล้วเฮ้ยแต่โซกูหายปะเนี่ย
อุ้ยใครเลยอ่ะ
ผมเองครับ
กู
กายพี่ดีนจำเอสไม่ได้อ่ะกายต้องจัดการแล้วว่ากาย
ผมเลยครับ หมายถึงจัดการพี่หรือจัดการมึงครับ
จัดการผม
โอ้ยดีว่ะเอสของแม่งดีจริงๆเลย ชอบผมให้ผ่านผมให้ผ่านนะครับโอ้
ว่า
ของดีว่ะ
ขึ้นมาแล้วใช่ปะค่ะ
อุ้ยผมบว
อ๋อมี
กตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่สู้ยากมาก
Prestigious
มึงแต่กูไหว
เฮ้ยกูค้างอ่ะอ๋อ
เออเกมมันชอบพังอ่ะ
อ๋อไม่ได้ตัวมันค้างเพราะมันโดนไอ้นี่อยู่เว้ย
เอาว่า
ว่ามันโดน
โอ้โห
มึงสู้ได้อะกายแม่งสู้ยากมากเลยเว้ย
ไอ้มังกรนะ
เออ
ที่มันเลื้อยๆอ่ะเออไหว
กูว่ากูปรับไปนี่ลงดีกว่าวะกราฟิกอะเฟรมมันน้อยอะ
เออกูปรับแค่
รู้สึกได้เลย
high เฉย epic ไม่น่าไหว มัน fast เกินไป ธนู work ไหมเนี่ย
เหมือนละมั้ง
อ๋อไอสัตว์เพราะว่าโยตันมันมาก่อนไงสีแดงคือโยตันเว้ย ส่วนไอสีเหลืองไอที่ question mark คือไอ stack กำลังจะ spawn
เออใช่
คือโยตันมาแล้วมึงต้องไปบวกอ่ะเนี่ยไอเหี้ยมันอยู่ไหนวะ
อยู่ขวาล่างปะ
มันไม่อ๋อมึงยังไม่ได้เปิดแบบมันเลยไม่บอกมันอยู่ไหน
อ๋อเมเปิลไม่ อย่าลืมแดกยาครับ
เฮ้ยโอ้โหรอบนี้มันเยอะขึ้นว่ะปัก
Of course
เฮ้ยตัวข้างล่างข้างล่าง
เออเราไม่เรา
ข้างล่างข้างล่างทำไมมัน ตัวมันหน้าตาแปลกๆหรือเปล่า
ซ้ายบนใครดูปอมดูใช่ปะ
โอ้โห
Defend your village อะไร
ว่ะ
เขาทำอะไรอ่ะ
ไม่ชุบเหรอชุบหน่อยดิ
ไปไปนะ
ขอเก็บนี่ก่อนไหมนึง
โอเคงั้นกายบวกไป
โอ้ยเชี่ย
อุ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยทีเดียวตายเลยโอ้ยมึง
แตกแล้ว
เดฟให้ได้
โอ้ fucking way อะ
อยู่ไหนวะโอ้โหเย้ยโอ้แล้วมันยังถึก ปัง
เยอะ
บ้านพัง
เยอะจังอะ
จบ <laughs>
บ้านพักคือจบเลยเหรอ
ใช่บ้านพังคือจบเลย
เริ่มใหม่จากต้องเริ่มใหม่จากต้นเลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่ day one เลยครับ
ใช่
โอ้ย you already my day one นะสัส
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ชุบเหรอชุบหน่อยดิ
ไปนะ
ขอเก็บนี้ก่อนไหมนึง
โอเคงั้นกายบวกไป
โอ้ยเฮียไอ้เฮียทีเดียวตายเลย
อุ้ยเหี้ย กดตียังไงอ่ะ
ล่วงเลยเฮีย
อ๋อคลิกธรรมดาแค่นั้นเหรอ
หายแล้ว แพ้แล้วครับ
เฮ้ยไหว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 โซลอส
ไม่เราไม่ได้ทำบ้านเลยเหรอเราไม่ได้สร้างบ้านเพิ่มเลยเหรอ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
อะไรคือแพ้คือจบเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
ภาพแล้ว
ไม่น่าจะมั้งไม่แน่ใจอ่ะ
ใช่ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะมันลงไลฟ์อะ
ยัง
โอ้ยมึง
แตกแล้ว
เดฟให้ได้